เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย จงอย่ากลัวศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า ยิ่งกองทัพเราเล็กเพียงใด ชัยชนะก็จะยิ่งใหญ่เพียงนั้น เลือดเนื้อที่จะนองสนามรบในครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อประกาศแสนยานุภาพ แต่เพื่อกำจัดศัตรูผู้เหยียบย่ำรุกรานแผ่นดินของเรา วันนี้เราจะสู้ ขับไล่พวกมันออกไป รักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ ให้กับลูกหลานของเรา
Когда цена считать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, гулять без тени, заливай поцелуй на шее. Эй, эй, как дома, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степь нога, я мог тебя взять, но ты не моя.